สวัสดีทุกคนฉันชื่อราเชลจาก Limble วิดีโอนี้เกี่ยวกับการนำเข้าเนื้อหาใน Limble การเพิ่มสินทรัพย์ควรเป็นหนึ่งในสิ่งแรกแรกที่คุณทำเนื่องจากงานเกือบทั้งหมดใน Limble ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ การนำเข้าช่วยให้คุณเพิ่มเนื้อหาจำนวนมากในคราวเดียวได้อย่างรวดเร็ว ขึ้นอยู่กับแผนและการอนุญาตของคุณกับ Limble หน้าจอของคุณอาจดูแตกต่างออกไป ติดต่อทีมสนับสนุนของเราเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามาหารือเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด คุณสามารถนำเข้าเนื้อหาได้มากถึง สองพัน รายการและ ห้าสิบ ฟิลด์ในการนำเข้าครั้งเดียว หากคุณต้องการนำเข้าเพิ่มให้ batch ข้อมูลของคุณเป็นไฟล์แยกกัน เรามีไฟล์นำเข้าตัวอย่างเพื่อตั้งค่าการนำเข้าของคุณ ไฟล์นี้มีข้อมูลตัวอย่างเพื่อแสดงวิธีกรอกข้อมูลในแถว คุณควรลบตัวอย่างเหล่านั้นและกรอกข้อมูลของคุณ การวางเมาส์เหนือชื่อคอลัมน์จะแสดงคำอธิบายว่าคืออะไรและจะจัดรูปแบบข้อมูลของคุณอย่างไร ประเภทฟิลด์เช่น ข้อความตัวเลขหรือสกุลเงินจะไม่สามารถแก้ไขได้เมื่อสร้างแล้ว ดังนั้นจึงควรตั้งค่าฟิลด์ของคุณใน Limble ก่อนนำเข้าหากคุณสะกดชื่อคอลัมน์สำหรับฟิลด์ที่มีอยู่ผิด ระบบอาจข้ามการจับคู่ที่ต้องการและสร้างฟิลด์เพิ่มเติม ดังนั้นโปรดตรวจสอบการสะกดของคุณ หากมีการจัดรูปแบบไม่ถูกต้องในสเปรดชีตของคุณ คุณจะได้รับข้อความแสดงข้อผิดพลาด แต่การตรวจสอบข้อผิดพลาดก่อนอัปโหลดจะเป็นประโยชน์ ไม่สามารถนำเข้ารูปภาพเอกสารหรือไฟล์ทุกประเภท คุณสามารถเพิ่มไฟล์ลงใน Limble ได้ด้วยตนเอง หลังจากการนำเข้าเราขอแนะนำให้ทำการทดสอบการทำงานกับชุดข้อมูลขนาดเล็กก่อน ซึ่งจะทำให้คุณสามารถดูได้ว่าข้อมูลของคุณกำลังถูกนำเข้าตามที่คุณต้องการหรือไม่ สุดท้ายต้องอดทนกับระบบหากการนำเข้าของคุณมีขนาดใหญ่การอัปโหลดจะใช้เวลาสักครู่ก่อนนำเข้าตรวจสอบให้แน่ใจว่าฟิลด์ที่กำหนดเองได้รับการตั้งค่าใน Limble ก่อน ประเภทฟิลด์ไม่สามารถแก้ไขได้เมื่อสร้างแล้ว ดังนั้นให้สร้างใน Limble ก่อน ไปที่จัดการสินทรัพย์ คลิกที่แก้ไขคอลัมน์ที่มองเห็น และคลิกเพิ่มคอลัมน์ ตั้งชื่อฟิลด์ของคุณ ฉันจะเรียกสิ่งนี้ว่า หมายเลขซีเรียล จากนั้นเลือกประเภทฟิลด์ฉันจะใช้ประเภทข้อความ จากนั้นคลิกสร้างฉันจะทำอีกหนึ่งฟิลด์สำหรับตัวอย่างนี้ ฉันต้องการสร้างเมนูแบบเลื่อนลงสำหรับสถานะขึ้นลง ฉันจะสร้างฟิลด์ใหม่โดยทำซ้ำขั้นตอนเดียวกัน เมื่อฉันสร้างฟิลด์แบบเลื่อนลง ฉันจะถูกนำไปที่หน้าต่างใหม่ ฉันจะเพิ่ม ขึ้น และ ลง เป็นตัวเลือกฟิลด์เมื่อฉันเพิ่มฟิลด์ของฉันในไฟล์นำเข้า ฉันจะเพิ่ม หมายเลขซีเรียล และ สถานะ ตอนนี้เรามาตั้งค่าไฟล์นำเข้ากัน ใน จัดการสินทรัพย์ คลิก นำเข้าส่งออก จากนั้นเลือก นำเข้าสินทรัพย์ คุณจะถูกนำไปที่หน้าต่างใหม่พร้อมรายการคำแนะนำ ดาวน์โหลดสเปรดชีตโดยคลิกที่ ไฟล์นำเข้าตัวอย่าง เปิดไฟล์ อย่าลบหรือเปลี่ยนแปลงฟิลด์ที่จำเป็น ต้องกรอกข้อมูลในช่องต่อไปนี้เพื่อให้สามารถนำเข้าเนื้อหาของคุณได้สำเร็จ ชื่อสินทรัพย์ และสินทรัพย์หลัก เราขอแนะนำให้ใช้ชื่อที่ไม่ซ้ำสำหรับเนื้อหาของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณมีเนื้อหาเดียวกันสองรายการ คุณสามารถตั้งชื่อเป็น Asset ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ Asset ศูนย์ศูนย์สอง ตามค่าเริ่มต้น Limble จะไม่อนุญาตให้คุณนำเข้าชื่อสินทรัพย์ที่ซ้ำกัน สิ่งนี้สามารถปิดได้แต่ไม่แนะนำลำดับสินทรัพย์ของคุณในไฟล์ตัวอย่างมีความสำคัญต่อลำดับชั้น คุณสามารถกำหนดค่าลำดับชั้นของสินทรัพย์ภายในไฟล์ตัวอย่างได้ เพิ่มเนื้อหาหลักของคุณก่อน จากนั้นจึงเพิ่มเนื้อหาย่อย โรงรถเป็นทรัพย์สินหลักสำหรับเนื้อหาเช่น โรงรถที่ไม่ใช่รายการย่อยของเนื้อหาอื่น ให้ป้อน ศูนย์ ในคอลัมน์เนื้อหาหลักถัดไปเพิ่มเนื้อหาย่อยของคุณ สิ่งเหล่านี้ควรอยู่ภายใต้เนื้อหาหลักทันที ในคอลัมน์สินทรัพย์หลักให้เพิ่มชื่อสินทรัพย์ของบริษัทหลัก ในตัวอย่างนี้ เครื่องตัดหญ้าสีเขียว กองรถเข็น และอุปกรณ์ร้านค้า ล้วนเป็นรายการย่อยของ โรงรถ ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มไว้ใต้โรงรถ และป้อน โรงรถ ในคอลัมน์สินทรัพย์หลัก จากนั้น เครื่องบด และเครื่องทำความร้อนและอากาศ เป็นส่วนย่อยของ อุปกรณ์ร้านค้า ดังนั้นฉันจะทำตามขั้นตอนเดียวกันและเพิ่ม อุปกรณ์ร้านค้า ในคอลัมน์สินทรัพย์หลัก เครื่องทำความร้อน และ ซาเลม เอช วี เอ ซี หน่วยที่หนึ่ง เป็นทรัพย์สินย่อยของการทำความร้อนและอากาศ ดังนั้นเราจะทำซ้ำขั้นตอนเดียวกันโดยให้ ความร้อนและอากาศ เป็นทรัพย์สินหลักขอย้ำอีกครั้งว่าทรัพย์สินหลักต้องอยู่ก่อนบุตรหลานเพื่อให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง ตอนนี้เรามาดูฟิลด์ตัวเลือกกัน หมวดหมู่ ยี่ห้อ และ รุ่น เป็นฟิลด์เริ่มต้นใน Limble ดังนั้นจึงรวมไว้ด้วยหากคุณไม่ต้องการ คุณสามารถลบออกได้ฟิลด์สุดท้ายคือ ฟิลด์ที่กำหนดเองซึ่งเป็นทางเลือก ใช้และคัดลอกฟิลด์นี้เพื่อนำเข้าข้อมูลสำหรับฟิลด์ที่คุณตั้งค่าใน Limble หากคุณไม่มีช่องที่กำหนดเองให้ลบคอลัมน์นี้เนื่องจากเราตั้งค่า หมายเลขซีเรียล ไว้ก่อนหน้านี้ฉันจะเพิ่มลงในไฟล์และนำเข้าข้อมูลของฉัน ฉันจะเปลี่ยนชื่อเป็น หมายเลขซีเรียล และเพิ่มข้อมูลของฉันในแถว ต่อไปฉันจะเพิ่มฟิลด์สถานะ หากต้องการเพิ่มช่องให้คัดลอกคอลัมน์จากนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นช่องที่มีอยู่ใน Limble ฉันจะเปลี่ยนชื่อ สถานะ นี้ให้ตรงกับฟิลด์ที่มีอยู่ของฉัน สำหรับตัวเลือกแบบเลื่อนลง คุณสามารถใช้ได้เฉพาะตัวเลือกที่คุณสร้างใน Limble เท่านั้น ฉันสามารถป้อน ขึ้น หรือ ลง ได้เนื่องจากเป็นตัวเลือกที่ฉันสร้างขึ้นในระบบ ตรวจสอบว่าคุณสะกดชื่อฟิลด์ตรงตามที่อยู่ใน Limble การสะกดผิดอาจสร้างฟิลด์เพิ่มเติม เมื่อคุณเพิ่มข้อมูลแล้วคุณก็พร้อมที่จะอัปโหลดคุณถูกจำกัดไว้ที่ สองพัน เนื้อหาและ ห้าสิบ ฟิลด์ต่อการนำเข้า กลับไปที่หน้าจอนำเข้าอีกครั้งโดยคลิก นำเข้าส่งออก และเลือก นำเข้าสินทรัพย์ คลิก อัปโหลดไฟล์ เลือกไฟล์ของคุณ จากนั้นคลิก เปิด ในหน้าต่างคลิกข้อความสีน้ำเงินเพื่อดูรายการเนื้อหาที่กำลังนำเข้า จากนั้นคลิกยืนยันตอนนี้ทรัพย์สินของคุณจะถูกเพิ่มไปยัง Limble ขอบคุณมากสำหรับการดู หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดติดต่อทีมสนับสนุนของเราหรือไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของเราเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม